เขาชื่อลีเฉิงเอิน เพราะความเจ็บป่วย เขาจึงเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเขาก็หายจากโรค ในช่วงหลายปีนั้น เขารักษาคนป่วย ขับไล่ปีศาจ และประกาศความรอดขององค์พระเยซูเจ้าไปทั่ว หลังจากยอมรับพระราชกิจแห่งยุคสุดท้ายของพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เขาก็ประกาศข่าวประเสริฐอย่างกระตือรือร้น และก่อตั้งคริสตจักรหลายแห่ง โดยเชื่อว่าตนเองเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเห็นชอบ จนกระทั่งการพิพากษาและการบ่มวินัยของพระเจ้ามาถึงตัว เขาจึงได้รู้จักตนเองอย่างแท้จริง
เล่ามาเร็วๆเลย
ใช่ รีบเล่ามาเถอะ
ตอนเชื่อในองค์พระเยซูเจ้า ผมเคยเป็นผู้นำ รักษาคนและไล่ผีอยู่บ่อยๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงงานอันยิ่งใหญ่ ผมสั่งครั้งเดียวผีก็ออก
เขามีพรสวรรค์จริง
องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับเขา
จากนั้นพระเจ้าทรงเริ่มงานใหม่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยุติงานนั้น ผมก็เลยไล่ผีไม่ได้อีก
เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ทรงงาน
ใช่ครับ
นั่นสิ
พอผมยอมรับพระราชกิจ พระนิเวศของพระเจ้าก็ให้ผมประกาศ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เริ่มทรงงานอีกครั้ง ไม่ว่าไปไหนผมก็ได้คนมา
น่าทึ่งมาก
ผมอิจฉาเลยเนี่ย
มันเป็นไปเองผมก็ไม่รู้ทำไม
คุณนี่ของจริงทำอะไรก็ได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
จริงเลยล่ะ
อ๋อ
นี่ เมื่อก่อน ผมก็เคยเป็นหัวหน้ากองผลิต ทุกเรื่องในหมู่บ้านผมเป็นคนดูแล จะงานแต่งงานศพไม่มีผมก็จัดไม่ได้ ทุกคนเคารพผมมาก <laughs> จากนั้นผมก็มาเชื่อและวางมือไป นี่เดาซิว่าเกิดอะไรขึ้น
อะไร
คะ
ทุกคนบอกว่าน่าเสียดายมาก
เสียดายทำไม
การเชื่อเป็นเรื่องที่วิเศษ
ถูกต้องเลยครับ ไม่น่าเสียดายเลยการเชื่อนำไปสู่ราชอาณาจักร
ใช่
เป็นหัวหน้ากองผลิตทำได้ไหม
ไม่ได้แน่นอน
ถ้าเข้าราชอาณาจักรแห่งสวรรค์ก็จะได้รับพรอันยิ่งใหญ่ถูกไหม
การเชื่อในพระเจ้านำพรมาให้
วันข้างหน้า เราทุกคนจะเป็นบุตรชายผู้มีชัย หัวหน้ากองผลิตก็แค่ตำแหน่งเล็ก
ๆใช่ครับ
จริงด้วย
โอ้ทุกคนมากันครบแล้ว
ดีใจจัง
พี่หลี
ข้างนอกหนาว
กายก่อน
หนาวสิ วันนี้อากาศเย็นจัดเลย
มาอุ่นตัวก่อนนะ
นั่งก่อน
เอ๊ะ พี่หลีคะ ช่วงนี้คุณมีผู้มาใหม่เยอะเลยนะคะแล้ว
ใช่ นี่ช่วงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงงานอันยิ่งใหญ่ ผู้คนก็เลยรีบพากันมาเข้าคริสตจักร
ใช่เลยใช่
แล้วงานให้น้ำเป็นยังไงบ้าง คุณได้ติดตามบ้างไหม ได้สามัคคีธรรมเกี่ยวกับนิมิตให้พวกเขาเข้าใจได้ยัง พวกเขามั่นใจแล้วใช่ไหมว่านี่คือหนทางที่แท้จริง
ดื่มน้ำก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ถ้าได้ยินการชวนเชื่อที่เป็นลบ หรือถูกศิษยาภิบาลก่อกวน พวกเขาจะถอนตัวไหมคะ
เฮ้ยเรื่องให้น้ำเหรอ ผมให้น้ำพวกเขาตลอดไม่เคยหยุด ส่วนความจริงเรื่องนิมิตก็พูดถึงพระราชกิจสามระยะของพระเจ้า ผมเล่าให้พวกเขาฟังหมดแล้ว ผมส่งหนังสือให้พวกเขาแล้วจะไม่ให้มั่นใจได้ยังไง <laughs> ไม่ต้องห่วงนะ ผมรู้ดีว่าควรสามัคคีทำเรื่องไหนตอนให้น้ำผู้มาใหม่ อย่าห่วงไปเลย
คนที่เพิ่งรับข่าวประเสริฐก็เหมือนทารกที่เพิ่งเกิดละเลยไม่ได้แม้แต่น้อย มโนคติอันหลงผิดข่าวลือหรือคำพูดคำเดียวจากศิษยาภิบาลก็อาจทำให้พวกเขาสงสัยและสะดุดได้ คุณประมาทไม่ได้นะ คุณต้องดูแลพวกเขาเหมือนดูแลทารก ต้องไม่ประมาทเลย อีกอย่างการข่มเหงจากพญานาคใหญ่สีแดงรุนแรงขึ้นถ้าบางคนขี้ขลาดหวาดกลัวแล้วคุณไม่รีบให้น้ำและช่วยพวกเขา พวกเขาอาจถอนตัวก็ได้ แล้วคุณได้ตรวจสอบเรื่องพวกนี้หมดหรือยัง
ผมประกาศข่าวประเสริฐมาหลายปีเรื่องพวกนี้นะผมเจอมาเยอะแล้ว <laughs> ตอนประกาศข่าวประเสริฐผมพูดไม่ได้ว่าไปมา9 หรือ 10 มณฑลแต่ผมก็ไปมา 3-4 มณฑลแล้ว เมืองกับหมู่บ้านที่ผมไปมา ไม่รู้กี่แห่งต่อกี่แห่ง ยิ่งเรื่องคนไม่ต้องพูดหรอกว่าผมได้มากี่คน ถ้าไม่ใช่หมื่นก็ต้องมีสัก 3,000 ถึง 5,000 คนละ
3,000 ถึง 5,000
3,000 ถึง 5,000
เยอะมาก
เลยนะนั่นน่ะ
เอกสารการจัดแจงงานได้ระบุจุดสำคัญสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐไว้อย่างชัดเจนทั้งเรื่องงานที่ต้องทำและการติดตามผู้มาใหม่ <laughs> ขนาดหลับตาผมยังท่องได้เลย
เขาทุ่มเทกับเรื่องนี้จริงๆ
ใช่ใช่
พี่น้องหลิว คุณอาจจะยังไม่รู้ ผมมีความเชื่อมา20 กว่าปีแล้ว ทั้งการทำงานและการประกาศผมเจอคนมามากกว่าที่คุณเจอ <laughs> ตอนผมยอมรับงานช่วงระยะนี้และประกาศข่าวประเสริฐ คุณยังไม่ได้ยอมรับข่าวประเสริฐเลย <laughs> คุณไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องการให้น้ำผู้มาใหม่หรอก
ในหมู่พวกเรา พี่หลีได้คนใหม่เข้าคริสตจักรตอนประกาศเยอะที่สุดเขามีพรสวรรค์แล้วก็หัวไวแถมผู้มาใหม่ก็ชอบฟังที่เขาพูดด้วย
ใช่ค่ะเขาไปประกาศที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับเขาได้รับคนเพิ่มแทบทุกครั้งเลยล่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงงานในตัวเขา
ใช่เลย
<laughs> คุณอาจสั่งงานในคริสตจักรได้ แต่การประกาศในสนามจริง คุณไม่เข้าใจหรอกไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ มีผู้คนยากๆอยู่ทุกประเภท ไม่ต้องพูดถึงความเสี่ยงเลยคุณต้องเจอกับปัญหายุ่งเหยิงและมโนคติอันหลงผิดทุกรูปแบบถ้าแก้ไขเรื่องพวกนั้นไม่ได้ คุณจะได้คนเข้ามาไหม
ไม่ได้
ยากมากเลย
หลายปีมานี้ผมรับมือกับปัญหาและมโนคติอันหลงผิดมาทุกรูปแบบแล้ว ยิ่งพวกเคร่งศาสนาคุณต้องพูดเก่งระดับที่ชวนนกลงมาจากต้นไม้ได้
พี่น้องหลีมีข่าวร้ายครับ
มีอะไรทำไมลนลานแบบนี้ใจเย็นก่อน
พวกที่เพิ่งยอมรับข่าวประเสริฐ10 กว่าคนจากหมู่บ้านหลิวถอนตัวเพราะข่าวลือ
ว่าไงนะถอนตัวเหรอ
ศิษยาภิบาลของพวกเขาก่อกวนคนที่เหลืออยู่คุณรีบหาทางแก้ไขแล้ว
จะทำยังไงดีล่ะ
ใช่
รีบไปดูเลย
ทำไมถึง
เป็นไปได้ยังไงคุณฟังมาผิดหรือเปล่าฮะ
ไปเถอะรีบไปดู
ใช่รีบไปดูกันเถอะไปเร็ว
พวกเขาแน่ใจแล้วนี่เริ่มอธิษฐานถึงพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์แล้วพวกเขาก็รู้ว่าข่าวลือกับโฆษณาชวนเชื่อน่ะไม่จริงฉันสามัคคีทำเรื่องนิมิตไปแล้วด้วยจะมาถอนตัวง่ายๆได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ อาจมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก็ได้
คุณบอกว่าพวกเขาแน่ใจแล้วไหนคุณบอกว่าจะไม่ถอนตัว เมื่อกี้คุณยังคุยโวอยู่เลยฉันว่าคุณน่ะโอหังเกินไปแล้วล่ะ พี่หูคะ สามัคคีธรรมเมื่อวันก่อนทำให้อะไรอะไรชัดเจนแล้ว คุณแน่ใจแล้วนี่ว่าทำไมพระเจ้าถึงได้ทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
ใช่ครับ
ทำไมถึงเริ่มสงสัยอีกล่ะ
สรุปแล้วมันเพราะอะไร
ใช่ค่ะบอกพวกเราเถอะบอกมาเถอะพวกเรามาสามัคคีธรรมได้นะ
บอกเรามาเถอะครับ
ใช่สิ่งที่พวกคุณพูดก็ถูกแต่ศิษยาภิบาลก็พูดถูกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ พี่หูคะขีดความสามารถคุณดีอย่าเลิกเชื่อไปแค่เพราะข้อสงสัยไม่กี่ข้อเลยนะคะ
ใช่ครับ
คุณคงไม่มองเรื่องความเชื่อที่ยิ่งใหญ่เป็นแค่เรื่องเล่นๆใช่ไหม ถ้ามีอะไรที่คุณยังไม่เข้าใจก็มาสามัคคีธรรมกันดีไหม
ใช่มาสามัคคีธรรมกัน
ยิ่งพูดคุยกันความจริงจะยิ่งชัดเจนขึ้นไม่ใช่เหรอ จริงไหมคะ มาเชิญนั่งก่อนมานั่งคุยกันเถอะ
ใช่ครับน้องหูส่วนไหนที่คุณไม่เข้าใจหรือยังสงสัยอยู่จะคลี่คลายได้ด้วยพระวจนะของพระเจ้ามาสามัคคีธรรมกันเถอะ
นะคะ
มา
มานั่งเลยค่ะนั่งเลย
ก่อนครับ
แผนการบริหารจัดการของพระเจ้าเป็นความล้ำลึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่มีใครเข้าใจได้หมดภายในชั่วข้ามคืนหรอก
ใช่ครับ
ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร อ่านพระวจนะของพระเจ้าบ่อยๆมีอธิบายไว้ในนั้นหมดแล้ว
ใช่แล้วล่ะน้องหู คุณต้องเชื่อว่าผู้ที่แสดงความจริงได้มากมายขนาดนี้ย่อมไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน มนุษย์ไม่สามารถแสดงความจริงได้ ลองอ่านพระวจนะบทตอนนี้สิแล้วดูว่านั่นคือความจริงหรือเปล่า
ฉันจะอ่านเองค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
การบริหารจัดการของพระเจ้าเป็นดังนี้ ทรงมอบมวลมนุษย์ให้ซาตานมวลมนุษย์ที่ไม่รู้สึกถึงสิ่งที่พระเจ้าและพระผู้สร้างทรงเป็น ไม่รู้วิธีนมัสการพระเจ้า มนุษย์ที่ไม่รู้ว่าทำไมการนบนอบต่อพระเจ้านั้น ถึงเป็นสิ่งที่จำเป็น และยอมให้ซาตานทำให้เขาเสื่อมทราม พระเจ้าจึงทรงเรียกคืนมนุษย์จากเงื้อมือของซาตานทีละขั้นทีละตอน จนกว่ามนุษย์ จะนมัสการพระเจ้าอย่างสุดใจและปฏิเสธซาตาน นี่คือการบริหารจัดการของพระเจ้า
มัคคนายก
ลี่มาได้ยังไงคะ
มันขโมยแกะดีๆของพวกเราไป
เอามันเลยมาต่อยเขาได้ยังไงเนี่ย
พระเยซูเจ้าสอนให้เรารักกันรักแม้กระทั่งศัตรูพวกคุณทำร้ายคนอื่นได้ยังไง
ให้หลงผิดมันให้ตายเลย
พวกคุณก็เชื่อในพระเจ้าเหมือนกันทำไมถึงทำแบบนี้
ตายขโมยแกะของพวกเรา เรายังคิดว่าตัวเองไม่ผิดอีกเหรอ
หยุดนะหยุดนะเราทุกคนต่างก็เชื่อในองค์พระผู้เป็น
กล้าดียังไงมาขโมยแกะของพวกฉันฆ่ามันเลย
ฉันขอร้องเลยถ้าคุณยังเป็นผู้เชื่อ
กล้าดียังไงมาขโมยแกะของพวกฉันฉันจะฆ่าแก
ขึ้นมา ไป
ในองค์พระผู้เป็นเจ้า หยุดเลยนะหยุด เราทุกคนเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันทั้งนั้น
ค่อยพูดค่อยจากัน
ค่อยจากันเหรอ หวังว่าจะมีชีวิตรอดออกไปเลย
หยุดนะพอแล้วหยุดเดี๋ยวนี้
กล้าขโมยได้ยังไง
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พอแล้วพอสักทีมีความเป็นมนุษย์กันเลยหรือไง พอได้แล้วมีความเป็นมนุษย์กันบ้าง
หยุดได้แล้ว
กล้าขโมยแกะของพวกฉันได้ยังไง กล้าได้ยังไงถึงได้มาขโมยแกะของพวกฉัน
เลย
กล้าขโมยแกะของพวกเราได้ยังไง
ไอ้แกนี่ยังไม่ตายฮะ ฉันจะฆ่าแกจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกจะฆ่าแก
ถอดเสื้อผ้ามันออก
อย่าหวังว่าจะมีชีวิตรอดออกไปเลย
ผมมีความเชื่อมา20 กว่าปีแล้วทั้งการทำงานและการประกาศผมเจอคนมามากกว่าที่คุณเจอ <laughs> ตอนผมยอมรับงานช่วงระยะนี้และประกาศข่าวประเสริฐ คุณยังไม่ได้ยอมรับข่าวประเสริฐเลย พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพระองค์เป็นกบฏจริงๆ พระเจ้า ข้าพระองค์ละอายเกินกว่าจะสู้พระพักตร์พระองค์ ข้าพระองค์ไม่คู่ควรจะมีชีวิตอยู่ แต่ข้าพระองค์ ก็ยังไม่อยากตาย ข้าพระองค์ยังไม่ได้เห็นความสำเร็จแห่งพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์เลย ข้าพระองค์อยากเข้าสู่ราชอาณาจักรตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ โปรดทรงยกโทษให้กับการกระทำผิดของข้าพระองค์ และโปรดประทานโอกาสให้ข้าพระองค์อีกสักครั้งด้วยเถิด พระเจ้า พระเจ้า ชีวิตและความตายของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าพระองค์หวังจะได้นกดอบการจัดวางเรียบเรียงของพระองค์
น้องลี น้องลี เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟื้นสิ ฟื้น น้องลี น้องลี จะเป็นการดีที่สุดหากพวกเจ้าทุ่มเทความพยายามมากขึ้นให้กับความจริงแห่งการรู้จักตนเอง เหตุใดพระเจ้าจึงไม่ทรงชื่นชมพวกเจ้า เหตุใดอุปนิสัยของเจ้าจึงเป็นที่น่ารังเกียจสำหรับพระองค์ เหตุใดวาทะของเจ้าจึงปลุกเร้าความเกลียดชังของพระองค์ เมื่อเจ้าแสดงความจงรักภักดีให้เห็นเล็กน้อย เจ้าก็สรรเสริญตนเองกันใหญ่ พอทำคุณงามความดีกันสักนิดก็เรียกร้องรางวัล พอเจ้าแสดงความนอบน้อมไปเห็นนิดหนึ่งเจ้าก็ดูถูกผู้อื่น และเมื่อสำเร็จลุล่วงภารกิจเล็กน้อยบางอย่าง เจ้ากลับทำตัวปึงชากับพระเจ้า
พระเจ้า ในหัวใจข้าพระองค์ไม่มีที่ว่างให้พระองค์เลย ข้าพระองค์โอหังเกินไป ข้าพระองค์สมควรถูกสาปแช่ง ถูกตีสอนและถูกพิพากษา
นอนนิ่งๆนะ มาอ่านกันต่อ ในการต้อนรับพระเจ้า พวกเจ้าร้องขอเงินทองวัตถุสิ่งของและคำชมเชย เจ้ารู้สึกปวดใจที่จะต้องบริจาค1 หรือ 2 เหรียญ ครั้นเจ้าบริจาค10 เหรียญ เจ้าร้องขอพรและต้องการได้รับการปฏิบัติด้วยอย่างเฉพาะตัว ความเป็นมนุษย์ในแบบของพวกเจ้านั้น ช่างระคายปากและแสลงหูยิ่งนัก มีสิ่งใดในคำพูดและการกระทำของเจ้าที่น่ายกย่องบ้าง พวกที่ทำหน้าที่ของตนและพวกที่ไม่ทำ พวกที่เป็นผู้นำและพวกที่ติดตาม พวกที่ต้อนรับพระเจ้าและพวกที่ไม่ต้อนรับ พวกที่บริจาคและพวกที่ไม่บริจาค พวกที่ประกาศ พวกที่รับพระวจนะ และมนุษย์พวกอื่นๆ มนุษย์เหล่านี้ล้วนสรรเสริญตัวเอง พวกเจ้าไม่คิดว่าสิ่งนี้น่าขันหรอกหรือ ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเจ้าเชื่อในพระเจ้าทว่าเจ้าไม่อาจเข้ากันได้กับพระเจ้า ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเจ้าปราศจากคุณความดีอย่างสิ้นเชิง เจ้าก็ยังยืนกรานที่จะอวดตัวอยู่ดี พวกเจ้าไม่รู้สึกหรือว่าเหตุผลของพวกเจ้าเสื่อมลงจนถึงจุดที่พวกเจ้าไม่อาจควบคุมตนเองได้อีก ด้วยสำนึกเช่นนี้เจ้ายังเหมาะที่จะติดต่อกับพระเจ้าได้อย่างไร
ผมมันโอหังมากเกินไป ไม่คู่ควรกับความรอดของพระเจ้า
พวกเจ้าไม่เป็นห่วงตัวเองในเวลานี้เลยหรือ อุปนิสัยของพวกเจ้าเสื่อมลงจนพวกเจ้าไม่อาจเข้ากันได้กับพระเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ความเชื่อของพวกเจ้าไม่น่าขันหรอกหรือ ความเชื่อของพวกเจ้าไม่วิปริตหรอกหรือ เจ้าจะปฏิบัติต่ออนาคตของเจ้าอย่างไร เจ้าจะเลือกเส้นทางที่เจ้าจะใช้อย่างไร
ผมเป็นหนี้พระเจ้ามากเหลือเกิน ช่วยพยุงหน่อย
ค่อยๆลุกนะค่อยๆ เอาละ พิงตรงนี้นะ น้องหลี ค่อยๆค่อยๆ
ข้าพระองค์เป็นคนบาป ไม่คู่ควรกับความรอดของพระเจ้า ทรงจัดเตรียมชีวิตให้ข้าพระองค์แต่ข้าพระองค์กลับทำให้พระองค์ทรงผิดหวัง สมควรได้รับการตีสอนและการพิพากษาจากพระเจ้า
เราควรอ่านต่อหรือเปล่า
ข้าพระองค์สมควรถูกทำลาย เพราะปฏิเสธพระวจนะของพระเจ้า ไม่คู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์สมควรตาย อ่านต่อ อ่านต่อเถอะ
ธรรมชาติของพวกเจ้าหากไร้การตีสอนและสาปแช่งเจ้าคงไม่เต็มใจที่จะก้มศีรษะไม่เต็มใจที่จะยอมจำนน หากไร้ข้อเท็จจริงต่อหน้าต่อตาเจ้าก็ย่อมจะไม่เกิดผล
อาเมน
พวกเจ้ามีบุคลิกลักษณะที่ต่ำต้อยและไร้ค่าเกินไป
พระเจ้านั่นเป็นความจริงพระเจ้าตรัสได้ถูกต้อง
หากปราศจากการตีสอนและพิพากษาก็คงยากที่พวกเจ้าจะถูกพิชิต ยากที่ความไม่ชอบธรรมและการไม่เชื่อฟังของพวกเจ้าจะถูกเอาชนะ
อาเมน
ธรรมชาติเดิมของพวกเจ้านั้นยังรากลึกยิ่งนัก หากวางพวกเจ้าไว้บนพระบัลลังก์ พวกเจ้าก็คงไม่รู้จักที่ทางของตนเอง นับประสาอะไรที่จะรู้ว่าเจ้ามุ่งหน้าไปที่ใด พวกเจ้าไม่รู้แม้กระทั่งว่าเจ้ามาจากที่ไหน แล้วเจ้าจะสามารถรู้จักพระผู้สร้างได้อย่างไรเล่า
ใช่
หากปราศจากการตีสอนและสาปแช่งที่ทันต่อการของวันนี้วันสุดท้ายของพวกเจ้าก็คงมาถึงนานแล้ว ไม่ต้องพูดถึงชะตากรรมของพวกเจ้าเลยนั่นจะไม่ยิ่งตกอยู่ในภาวะอันตรายซึ่งจวนตัวเข้าไปใหญ่หรือ
อาเมนอาเมน
หากปราศจากการตีสอนและการพิพากษาที่ทันต่อการนี้ใครเล่าจะรู้ว่าพวกเจ้าจะโอหังขึ้นมาเพียงใด หรือพวกเจ้าจะกลายเป็นต่ำทรามเพียงใด การตีสอนและการพิพากษานี้นำพาพวกเจ้ามาถึงวันนี้และสงวนการดำรงอยู่ของพวกเจ้าไว้ หากพวกเจ้ายังได้รับการศึกษาวิธีเดียวกับบิดาของเจ้า ใครเล่าจะรู้ว่าพวกเจ้าจะเข้าสู่อาณาจักรใด
ใช่ครับพระเจ้า ทุกอย่างที่ตรัสล้วนเป็นความจริง
พวกเจ้าไม่มีความสามารถในการควบคุมและทบทวนตัวเองอย่างสิ้นเชิง สำหรับผู้คนอย่างพวกเจ้าหากเจ้าแค่ติดตามและนบนอบโดยไม่มีการก่อกวนหรือขัดขวางจุดมุ่งหมายของเราจะสำเร็จผล พวกเจ้าไม่ควรยอมรับการตีสอนและการพิพากษาของวันนี้ให้มากขึ้นกระนั้นหรือ พวกเจ้ามีทางเลือกอื่นด้วยหรือ
พระเจ้า ข้าพระองค์ยินดีที่จะให้พระองค์ทรงตีสอนและพิพากษา ต่อให้พระองค์จะทรงสาปแช่ง ข้าพระองค์ก็จะไม่ปริปากบ่น พระเจ้า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ข้าพระองค์รับใช้พระองค์ด้วยอุปนิสัยอันโอหังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ไม่เคยเอาพระวจนะของพระองค์มาใส่ใจเลย
ใช่
ในหัวใจข้าพระองค์ไม่มีที่ว่างให้พระองค์ไม่มีหัวใจที่ยำเกรงพระองค์ ข้าพระองค์เป็นคนบาป เป็นคนบาปหนายิ่งนัก ข้าพระองค์ไม่คู่ควรกับความรอดของพระองค์หรือแม้แต่จะได้ยินพระวจนะของพระองค์ ข้าพระองค์ทำตามความคาดหวังของพระองค์ไม่ได้เลยสักอย่าง พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่คู่ควร ข้าพระองค์ไม่คู่ควรเลยจริงๆ พระเจ้า ข้าพระองค์ไม่หวังให้พระองค์ทรงกรุณา หรือให้อภัยข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยินดีกลับใจ และเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อาเมน
ขอเพียงการตีสอนและการพิพากษาของพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ อยู่เคียงข้างข้าพระองค์ ขอทรงสั่งสอนและบ่มวินัยข้าพระองค์บ่อยๆ เพื่อให้ข้าพระองค์สามารถนบนอบพระองค์นบนอบพระวจนะของพระองค์ และไม่เป็นกบฏต่อพระองค์อีกต่อไป พระเจ้า